อืม โหดโห อุ้ย อ้ายก็คือ สามดอกงามๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน โอ้ my god อืม โอ้ย อืม โอ้ย น้องจ้าดู งามมากเลย โอ้ my god ใหญ่มาก ไม่ต้องขยับเลยจ้าหันมาทางนี้ นี่ อีกดอกหนึ่งนี่จ้า ตะมุตะมิเลยจ้า สามดอกพอแกง งามมากเลย ตรงนี้สองดอกนู่นอีกดอกนึง มองเห็นไหมจ๊ะทุกคนนู่นนะ นี่อีกดอก จุ่มเดียวสามดอก โหดโห อุ้ย กระเด็นเลย เห็ดดินเหนียวพี่น้อง เห็ดดินเหนียว เนื้อแน่นเนื้อตัน มาแล้วจ้ะ ได้สามดอกนี่ก็พอแกง ไม่ต้องมากมาย ดูจ้ะ สวัสดีจ้า หมานเลยจ้ะได้สามดอกนี่ก็พอแกง ไม่ใช่ตรงนี้แค่สามดอกเด้กำลังโผล่ขึ้นจากดินอยู่ก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังโผล่ตะมุตะมิเลย เนี่ย งาม โอ้ยดีใจมาไม่เสียเที่ยวพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกำลังงัดกำลังโผล่ตะมุตะมิขึ้นจากดินเนี่ย จะเอาไหมหรือว่าจะรอเขาก่อน เนี่ยเขาเพิ่งโผล่ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาดีไหม ปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปิดไว้ก่อนหัวไม่หนักตุเลยฮักเกมาน ปีโลสปีโล ปีโลซะปีโลซะ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาพี่น้อง นี่อีกดอกนึง อันนี้เป็นตะตีเล็ก อยู่ข้างหน้าก็มีพี่น้อง ตื่นเต้นแล้วเด้อ พี่น้องจ้าดู เนี่ยวันนั้นมาเอาพระสังกัจจายตรงนี้แหละ เขาขึ้นมาอีกแล้วนี่ อืม โอ้ย น้องเอ๋ย ไอ้ยังงาม นู่นอีกจ้ะ กำลังโผล่ตะมุตะมิขึ้นมานี่ เล็กๆอยู่ก็มี ดูจ้าดูความอวบ อลังการ อันนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเอา เอานี่ไปก่อนนู่นขึ้นเต็มเลย อุ้ย อ่อนซ้อน แม่ ถ้าใครมาไม่ได้เจอใน เขาเรียกแบบนี้ ก็อดกรีดไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ดู ถอนยาออกให้ดู นี่ดอก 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 นู่นอีกดอก โอ้โหพี่น้องจ้า งามเออ โอ้ยเอาดอกนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย อืม งามงาม อันนี้ว่าไงเอ่ย นี่จ้า นี่อีกอุ้ยนู่นอีก นู่นอีกดอกนึงใช่ไหมเห็นแต่หัว ใช่ไหมพี่น้อง ใช่จ้ะ ตกคลองไหม อืม นี่จ้าตะมุตะมิเลย เอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาดอกอื่นอีก อุ้ยเสียดายดอกนี่แท้ เตะเขา <laughs> เขาน้อยกว่าเขาก็เลยโดน นี่ตะมุตะเมะขึ้นมาอยู่นี่ อะไรจะฟินป่านนั้น ไอ้ก็คือวาลาตัว ตะมุตะมิเลยพี่น้องเอ้ย หยุ่มเดียวนี่ตรงนี้ได้กี่ดอกเอ้ย ชมให้ชื่นใจก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอกจ้า นู่นอีกดอกนึงเหลือไหม เขาคงสุ เพราะว่าฝนตกพอฝนตกแล้วมันก็ มันสุจ้ะดอกนี้สุ แล้วมันก็แรง ดูยายสนมองไม่เห็นดอกนู่นพี่น้อง เดี๋ยวมุดเอาก่อน ป่าใกล้บ้านอีกเด้อพี่น้องเด้อป่าเดิมนั่นแหละ มาจอบเอา อืม นี่ก็ กินได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวไปตัดรากตรงนู้น ดอนเดียวได้แกงน่ะพี่น้องเอ๋ย ถ้าเจอแบบนี้ก็โอ้ยกรีดป่าแตกเหมือนกันแหละจ้ะ ใครก็ใครเถอะเนาะ มันเป็นเห็ดดินเหนียว อุ๊ย หัวหัก แน่นเปี้ยเลย แกงทั้งดอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ อันนี้พอแกง อีกสองวันมาไม่ทันเลยนี่ จะสุทิ้งเด้อันนี้ถ้าแบบนี้น่ะ มันจะสุจ้ะ ถ้าอากาศมันร้อนน่ะ เอาได้อยู่ อันนี้เป็นไง ขาแน่นเปี้ยอยู่จ้ะ นี่ก็ปาดเอาแบบนี้ แน่นๆอยู่ ชุบแป้งทอดเนาะ จุ่มเดียวพอแกงอ่ะ นู้นอีกดอกนึงเด็ดพี่น้อง มองไม่เห็น แดดก็แยงตา เดี๋ยวมุดไปเอากันเด้อ มันอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส อุ๊ย ใช่ด้วยจ้ะ จุ่มๆเลย นี่ เกือบจะเดินหนีแล้วที่นี่ งามๆเลยจ้ะ ขยันออกมาก็ได้กินจ้ะ ปั่นจักรยานมาอีกเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มาป่าใกล้บ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปหาไกลดอก ปั่นมาครึ่งกิโลเมตรนี่ ยายสนบอกว่า <laughs> บ้านยายสนมันป่าอ้อมบ้านอยู่
ป่านี่ไม่มี เก็บแล้วก็ไปหาอีกป่าใหม่
สองวันที่แล้วมา เดินไม่เห็นน่ะ ดูขนาดดอกนี่ก็ยังจะเหยียบ เกือบเหยียบนะพี่น้องนี่ เก็บเห็ดหลังฝนตกสองวันเด้อ เห็ด อือ อุ้ยได้ไหม มันแน่นแทบพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ อันนี้คงตัดลึกหน่อย เพราะมันอยู่ลึก มัน อมน้ำ อุ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอจะแวะป่าไกลบ้านก่อนพี่น้อง มันคงขึ้นเพียบแล้วแหละ วันนั้นไปได้สองดอก เนี่ยหลังฝนตกมันชุ่ม ดินมันชุ่มอยู่ ลงไปนู้นพี่น้อง สองดอก ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ยเสียงดังแล้วเด้อ ว้าว ป่าใกล้บ้านมีขนาดนี้ ป่าไกลจะขนาดไหน โอ้ยอีกอันนึงดอก เท่าจานดาวเทียมนี่พี่น้อง ปาดเฮ็ดอะไร เดี๋ยวค่อยดูเด้อ เอาสองดอกนี่ก่อน ปาดปาดปาด โอ้ยอ่อนซ้อน หมานแล้วยายสนยายสนอไอ้แกนี่ เอาไม้ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็น สามดอก นู่นอีกดอกหนึ่ง นู่นนู่นจ้ะ ว้าย โหดโพ นี่จ้า ไปเอาดอกนู่นก่อน อุ้ย อืม ยายสนมาสำรวจมาจอบดูตั้งสามรอบแล้ว วันนี้ละจ้า สุดเลยจ้า นี่ อืม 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 แม่นเปียกเลยจ้ะ อืม ขึ้นไหม ขึ้นไหม ลุ้นจ้ะ ลุ้น สามดอกงามๆเลยจ้ะ ฟินอีตอนนี้ก็ฟินเด้อพี่น้องเด้อ ตอนปาดนี่ มาใครจะมาสัมผัสน้ำกันพี่น้อง อีหยังคัก งาม โอ้ยจะนอนรับไหมคืนเนี่ย สงสัยป่านั่นขึ้นรอแล้วแหละ อือฮึ ไอ้กะคือวาลาตัว คุณภาพดีเยี่ยม ไอ้กะคือวาลาตัวคุณภาพดีเยี่ยมจ้ะ ทำลายหลักฐานก่อน ยายสนเก็บเห็ดยายสนไม่ค่อยทิ้งเกลื่อนกลาดหรอกจ้ะ นู่นยายสนบอกว่า <laughs> ปันจานดาวเทียมพี่น้อง มาสองวันที่แล้วเดินมาทำไมยังไม่เห็นน่ะ พูน ไม่รู้ว่าขึ้นแต่ยามไหน อ่อนซอนเออ ดูทั่ว นี่ดอกนึงอยู่ข้างหัวเข่ายายนี่ เดี๋ยวหามีดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มือเดียว งามๆเลย ไปเบิ่งจานดาวเทียมใหม่ก่อน ซองเบิ่งขาเขาโอ้ยอยู่เป็นแนวต่อไปเด้อ มัวแต่อ่อนซ่อนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย จอดจักรยานไว้เขาเอาจักรยานไปกินซะเด้อล่ะ อ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้พอแกงเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้เดี๋ยวยายสนจะไปหาหมอยายสนจะไปแวะอีกป่าที่ว่าเคยไปเก็บน่ะ ป่าใหญ่ว่ามันจะขึ้นหรือยัง ฝนมันเพิ่งตกได้สองวันเนี่ยฝนชุบได้สองวันแต่ทีนี้คอยดูป่านั่นมันจะขึ้นไหมถ้าป่านี่ขึ้นป่านั่นก็คือจะไม่อยู่คือกันแหละพี่น้อง นู้นอีกสองดอกไม่รู้ว่าเห็ดอะไร สองสามดอก เห็ดผึ่งเหมือนกันแหละแต่ว่ามันหลายสายพันธุ์ ผึ่งน้อย ผึ่งขมหรือเปล่า เอาแนวเขี่ยดูเด้อย่านเห็ดเมา อันนี้สปิตติ ก็จะเป็นเห็ดผึ่งขมน่ะ อ่อนซ้อนพี่น้อง อือหือ ขาใหญ่ๆงามๆเลย หลายดอกเลยตรงนี้ อันนี้หัวสีส้ม อันนี้หัวส้ม อันนี้ก็หัว หัวส้ม อันนี้ก็ หัวส้ม สามดอกจ้ะตรงนี้
บรรยากาศวันนี้เด้อพี่น้อง นานได้เดินข้ามทางรถไฟมาไม่รู้ว่าเขาเอา เหล็กรางรถไฟมา ทาบคู่ตั้งแต่เมื่อไรตรงเนี้ย สงสัยเขาจะเปลี่ยนหมอนใหม่หรือเปล่านะเต็มไปเลย ตลอดเส้นทางเลย บ้านอยู่ติดทางรถไฟแต่ไม่เคยเดินข้ามมาฝั่งทางนี้จ้ะเพราะว่าฝั่งทางนี้ส่วนใหญ่นะ บางทีเขาก็ไม่ให้ข้ามเด้อ มันอันตราย แต่ว่า มันก็มีทางคนข้ามมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ ทางคนข้ามมา <laughs> แบกจักรยานข้ามเมื่อกี้ว่าพี่น้องเอ้ย สุดๆเลย แม่เมื่อก่อนมันมีเล็กแค่สองรางอันนี้เขาเอามาเทียบสี่รางตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้สงสัยเขา เขาทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็ถ่ายทำมาให้ดูเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศ เมืองนอกนอกเมืองจ้ะ ยุงก็กัด เดี๋ยวมารับเด้อ
ตายแล้วนะ จ้า
<laughs> น้องนิดออนซอน
ขยันเก็บมากเลยนะหนู
ทิ้งที่ไหน
มาเด้อพี่น้องผู้ใดเสียหมักทันน่ะ หมักทันฝรั่ง <laughs> เฮ้ยหลายคักแท้พี่น้อง
ลูกต้น
แอปเปิลพันเล็กจ้ะ พันใหญ่นั่นแหละแต่ว่าต้นมันยี่สิบสามสิบปีแล้วมันเลยลูกขนาดนี้
อืม น่าจะสามสิบปีได้ต้นนี้
สามสิบปีแล้ว
อืม
หมักทันฝรั่งพี่น้อง
ไม่หวาดไม่ไหวจะกิน
ดูนางดกมาก แดงจึงคืงให้ก็หมักทันพี่น้องเอ้ย
แต่ม้ากินนะแต่
มากินใช่ไหมเดี๋ยวคน
ม้า
คนไปทิ้งในป่า ให้หมีกินพอมันหมีมันสนใจเวลาฉันไปเก็บเห็ด <laughs>
เอาไปให้หมี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันหลายหลาย
ต้องเอากองไว้กอง
ใครจะมาเอามาเอาเด้อ อยู่บ้านน้องนิดเนี่ย เยอะจริงๆ
เป็นพันเป็นหมื่น ปีนี้แปลกมากเลย
ต้องขนไปทิ้งเด้อดิ
นี่แหละจะต้องกองกองไว้รวมไว้
ได้เอาคาดคูดไปถิ่มพี่น้องเอ้ย มันหลายหลาย
ไม่งั้นสนามเน่า ถ้าบ้านเราเนาะ
ถ้าบ้านเราโอ้ย
ขายฉ่ำเลย
อืม มาเด้อจ้ะเด้อ แอปเปิลสดๆจากต้นจ้ะ ดกจริงๆต้นนี้มันมันมันแก่มันหลายปีต้นมันเฒ่ามันก็เลยลูกเล็กมันก็เป็นพันธุ์ลูกใหญ่นั่นแหละ กินไม่หวาดไม่ไหวพี่น้อง อร่อยอร่อยนี่
ขนาดว่ามีต้นเดียวมันก็ไม่ติดได้ไงนะหนู
อือหือ
ดูดินี่แต่สองต้นนะ งอกเข้า
กรอบกรอบพี่น้อง น้ำกรอบกรอบเลย อือหือ
ต้องทยอยเอาไปทิ้งในถังเดียว
น้องนิดบอกว่าแอปเปิลดกเกินงานเข้า
งานเข้าแน่ตรงนี้
ป้าว่าแม่นบ้านสิถล่ม รถไฟประทุกฟื้นพี่น้อง
เราจะไม่หูหนวกได้ไงคุณ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว กลับจากบ้านน้องนิดจะแบก จักรยานข้ามทางรถไฟ รถไฟมาพอดี